สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ วันนี้ ในวิวต่างออกไปนะครับ คอนเทนต์วันนี้ตั้งคำถามไว้ว่าทุกคนเนี่ยอยากถามอะไรเดี๋ยวถามมาแล้วเดี๋ยวผมตอบไปเป็นข้อๆนะ หวังว่า หวังว่าเราอยากเดี๋ยวเดี๋ยวมาคอมเมนต์บอกกันว่าเฮ้ยแบบนี้ควรทำหรือเปล่าถ้าควรทำเนี่ยควรจะมีทุกสัปดาห์หรือเปล่าไว้แบบพูดคุยตอบคำถามกันนะครับ เดี๋ยวมาลองเทปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างคำถามแรกนะครับ คุณโชคทีวีถามมาว่า คิดว่า Big Three ของเลเกอร์ในสายตาพี่ยังโอเคอยู่ไหมครับ คือ Big Three ของเลเกอร์ยังโอเคอยู่ไหมใช่ไหม ผมมองแยกเป็นสองประเด็นนะ คือหนึ่งตอนนี้มันดีขึ้น การที่รัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยไปเป็นผู้เล่นตัวสำรองเนี่ยมันทำให้เลเกอร์ดูดีขึ้น แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยผลงานก็ใช้ได้ขึ้น มีประโยชน์ต่อทีมมากขึ้น มองมุมว่าดีไม่ดีเนี่ย ผมว่ามันดีขึ้น แต่ถามว่าในสายตาพี่เนี่ยโอเคไหม ในสายตาผมเนี่ยผมเป็นพวกเชียร์ทีมเนอะผมเป็นคนที่เชียร์เลเกอร์เป็นหลักเนอะแล้วก็ความความคิดของผมก็คือต้องต้องเป็นแชมป์เท่านั้นอยากให้ทีมประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งหลังจากที่ดูเวสต์บรูกมาปีกว่าแล้วปีครึ่งละเขาไม่น่าจะตอบโจทย์เรื่องความสำเร็จนะ ถ้าถามว่าโอเคไหมโอเคเนี่ยคือในความหมายของผมคือต้องเป็นแชมป์นะ ผมมองว่าเวสต์บรูกยังไม่โอเคนะ ยังไม่ใช่ผู้เล่นที่จะพาเลเกอร์ไปเป็นแชมป์นะครับ ควรจะเปลี่ยนตัวนะ ส่วนเลบรอนเจมส์เนี่ยก็ในอายุ สามสิบแปด เล่นได้ขนาดนี้ก็ก็ประมาณนึงอะแต่ว่าค่าเหนื่อยก็แพงเกินไปในความคิดผมนะแอนโทนีเดวิสเก่งไหมเก่งนะครับ ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยคือเก่งมากเป็นผู้เล่นระดับ top five ได้เลยอะแต่ว่าพอเจ็บเนี่ยก็ตามสภาพ ซึ่งถามว่าโอเคไหมก็ไม่ได้โอเคอะไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วแหละคำถามถัดไปนะครับ เดี๋ยวไปตามคำถามก่อน ราชาไร้มงกุฎสำหรับพี่ที่ทันดูนะ ราชาไร้มงกุฎสำหรับผมที่ทันดูนะครับ เอาเร็วๆเลยนะ วันนี้เอาเร็วๆนะ เดี๋ยวทำคลิปละเอียดอีกทีนึง ก็คนแรกก็ต้องเป็นเลจจี้มิลเลอร์ก่อนตัวยิงในในใจผมต้องเป็นเลจจี้มิลเลอร์แล้วก็ point guard เป็นสต็อกตันสต็อกตันก็ต้องคู่กับมาโลนถูกไหมสต็อกตันมาโลน มิลเลอร์ แล้วก็จริงๆผมชอบเพย่าสโตจาโควิดให้เพย่าเขาได้แชมป์สามคนละ แล้วก็คิดเร็วๆเนี่ยก็ต้องมีสตีฟแนชเนี่ยไม่ได้ น่าเสียดายอามาเล่สตาเดอร์ไมน์เนี่ยไม่ได้ น่าเสียดายเทซี่แมกเกดี้อย่างเงี้ยควรจะได้ไม่ไม่ได้ แล้วก็ ใครกะชาบักเล่ก็ควรจะได้ไม่ได้ เหลืออีกสามคน อีกสามคนที่ควรจะได้แชมป์แล้วไม่ได้แชมป์ใช่ไหมส่วนใหญ่เนี่ยผมจะทันดูยุค สองพัน เป็นหลักอะ่ะพอยุค สองพัน เป็นหลักเนี่ย ก็จะเป็นพวกสตีฟฟรานซิส สเตฟานโมโบลี่อะไรพวกนี้ก็น่าจะได้ แล้วก็อีกสักหนึ่งคน อีกคนนึงเป็นไอ้นี่แล้วกัน เหยาหมิงแล้วกัน ผมว่าเหยาหมิงเนี่ยควรจะได้แชมป์แต่ไม่ได้ เอานี่คือที่ทันดูนะ ทันดูเนี่ยก็จะนึกถึงคนพวกนี้เป็นหลัก อ่าคำถามต่อไป เวลาพี่ก้องเล่นบาสคิดว่าสไตล์การเล่นบาสตัวเองเป็นเหมือนนักบาสคนไหนคุณเทพ อิชิกะซาซ่านะครับซึ่งโอ้โห มันก็ ถ้าถามว่าสไตล์เล่นบาสคล้ายใครใช่ไหมมันก็มันก็มีหลายตอนเนี่ยมันมีหลายจังหวะ ถ้าตอนเด็กน้อยเนี่ยเด็กน้อยแบบเริ่มเล่นเลยนะคนเนี่ยเขาเขามักจะเรียกผมว่าเลจจี้มิลเลอร์ผมเนี่ยเหมือนขารีบๆเหมือนเลจจี้มิลเลอร์แล้วก็เป็นตัวชอบชูตเหมือนกันเขาเรียกผมเลจจี้มิลเลอร์ผมก็ไม่รู้จักหรอกใครคือเลจจี้มิลเลอร์แล้วก็ไปหาเอาอ๋อมิลเลอร์เป็นแบบนี้มันก็ยิงแม่นเราก็ชอบยิงร้อยแปดสิบนะตอนเด็ก ก็นั่นน่ะคนแรกก็เป็นเลจจี้มิลเลอร์ ก่อนที่ เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอโคบี้อ่าก็ชอบโคบี้ก็คือตัวเองก็คิดว่าตัวเองเป็นโคบี้มาตลอดก็จะมีสองคนนี้เป็นมิลเลอร์โคบี้ก่อนที่ เหมือนทีมผมอะตอนแรกอะผมเล่น shooting guard เป็นหลักก่อนที่ผมจะเปลี่ยนมาเล่น point guard เพราะว่าทีมไม่มี point guard พอเป็น point guard เนี่ยคนที่ผมคิดว่าผมเป็นเขามากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสตีฟแนชเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบจ่าย behind the back จ่ายไขว้หลังจ่ายลอดขาจ่ายไขว้หัวอะไรเงี้ยก็จะชอบคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นสตีฟแนชเพราะสตีฟแนชเขาชอบมีจ่ายลูกแบบเวอร์ๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเซนเตอร์คู่ที่แบบรุ่นพี่ที่เล่นสนิทกันก็เหมือนเป็นอามาเล่สตาร์เดอร์ไมล์ก็เหมือนเป็นตัวเล่นคู่กันก็ถ้าวิธีการเล่นเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยตอนนั้นเนี่ยตัวเองอ่ะชอบสตีฟแนชแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นสตีฟแนชเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเหรอ ถ้าเป็นคนไทยใช่ไหมคนที่แบบมีมี impact เป็นแรงบันดาลใจนะต้องบอกว่าตอนที่ไปรับงานภาค สาม บี แอล เนี่ยผมมองว่า ถ้าใครได้ดูบาสไทยเยอะๆอ่ะผมว่ามันเป็นแรงบันดาลใจได้นะมันสัมผัสได้มันเป็นไอดอลให้เราได้อย่างเงี้ย ซึ่งตอนเด็กผมอ่ะผมก็ไปดูบาสไทยเนี่ยแหละแล้วก็เห็นพี่บอลชัยนรงค์สุนทรีพาสนะครับบอลชัยนรงค์สุนทรีพาสตอนนั้นเนี่ยคือเป็น shooting guard ที่แม่นที่สุดในเมืองไทยแล้วจำได้เลยว่าเขาหลุด fast break ไปหลุด fast break ไปโล่งๆเลยเขาหยุดยิงสามแต้มไปสามลูกติดมั้งยิงไม่หลุดเลยจากนั้นมาก็ชอบพี่คนนี้เลยแล้วก็ถ้าโตมาหน่อยเนี่ยก็จะชอบพอเล่น point guard เนอะก็จะชอบพี่มานะจันทุมาชอบจ่ายบอลแบบพี่มานะอะไรเงี้ยก็มีครับประมาณนี้แหละถ้าคิดว่าเวลาเล่นเนี่ยคิดว่าตัวเองเหมือนนักบาสคนไหนเนี่ยก็จะมีเซตสี่ห้าคนนี้แหละที่ที่ชอบนะครับ คำถามต่อมานะครับปีนี้ใต้แป้นมีอายุเท่าไหร่แล้วนะครับเชื่อไหมผมอะ ไม่เคยนับเลยนะว่าตัวเองทำมากี่ปีแล้วก็คือ คือมีหน้าที่ทำมันทุกวันน่ะตื่นมาก็รีบทำ Facebook ตื่นมาก็รีบทำ YouTube ไม่เคยนับเลยว่าทำมานานขนาดไหนละมาเจอคำถามนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะทำให้เราย้อนกลับไปดูอ่ะ ซึ่ง ใต้แป้นน่ะทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบแปด ไปเป็น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม เท่ากับว่าเดี๋ยวเมษาเนี้ยสิบสาม เมษาผมตีวันเกิดให้เป็นวันวันแรกของสงกรานต์แล้วกันเพราะว่าเป็นวันที่ถ่ายเทป EP แรกเป็นวันเกิดอย่างเป็นทางการแล้วกันนะ ก็กำลังจะห้าปีแล้วโห กำลังจะห้าปีคนตามยังไม่ถึงแสนคนเลยก็ หลังๆมันผมไม่สนใจเรื่องคนตามแล้วไม่ได้สนใจเรื่องอะไรทั้งนั้นละผมสนใจเรื่องที่สื่อสารแล้วเราเราพูดคุยกันสนุกอยู่เรายังเล่นสนุกกันอยู่เรายังมี สังคมดีๆยังพูดกันดีๆอย่างเงี้ยผมผมมีความสุขกับตรงนั้นแล้วผมไม่ได้ต้องการ ตัวเลขอะไรมากมายขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมมองว่าทุกวันนี้ผมมีความสุขนะแล้วก็ครบรอบ เดี๋ยวสงกรานต์นี้ครบรอบห้าปีนะครับซึ่งต้องแอบบอกไว้เลยว่า ผมเตรียมงานบางอย่างไว้นะครับสำหรับปีนี้วันนี้ปีนี้ก็อาจจะมี งานดีๆให้เราไม่ได้มาเจอกันนะครับ คำถามสุดท้ายนะครับพี่ก้องผมมีคำถามเกี่ยวกับการเล่นบาสนะครับทำไงให้มีความมั่นใจครับผมเป็นคนเลี้ยงบอลไม่คล่องจนไม่มีความมั่นใจพอได้จะไปรู้ไม่รู้จะทำยังไงต่อไม่รู้จะถามใครปรึกษาพี่ก้องทีครับ ก็เอาจริงๆผมเคยเป็นนะเวลาผมเมื่อก่อนเวลาผมเจอคนเก่งที่แบบเก่งๆอ่ะพวกตัวแบบเยาวชนทีมชาติพวกตัวสโมสรเก่งๆสโมสรใหญ่อ่ะผมจะหลอนผมจะไม่กล้าเล่นกับเขานะครับ ซึ่งประสบการณ์ก็คือต้องบอกว่ามันข้อนี้มันตอบได้หลายแบบ ตอบได้ในวัยที่ผมอายุยี่สิบต้นๆเนี่ยผมก็จะบอกว่าเฮ้ย ซ้อมว่ะ ต้องซ้อมเท่านั้นไปเลยเลี้ยงบอลสองมือเลี้ยงบอลสองมือพร้อมกันตึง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 ไปกลับรอบสนามสองรอบตึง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 สลับมือตึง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 เลี้ยงบอล inside out cross over behind the back between the leg แล้วก็อ้อมหลังอะไรเงี้ยเลี้ยงให้ครบทุกท่าเลี้ยงแน่นๆเลี้ยงวันหนึ่งเยอะๆเลี้ยงไปกลับวันละสองรอบสามรอบสนามว่ากันไปแต่ละท่าท่าละไปกลับไปกลับ แต่ละท่าเนี่ยสักสองรอบไปกลับอ่าอันนี้ถ้าผมอายุยี่สิบต้นๆผมจะตอบคำถามแบบนี้ แต่ในวันที่ผมอายุเยอะขึ้นเนี่ยผมก็จะตอบคำถามอีกแบบนึงผมถามว่า ถ้า คุณจะแข่งวันมะรืนแล้วเนี่ย ไอ้ฝึกแบบเมื่อกี้เนี่ยแม่งไม่ทัน มันไม่ทันละอันนั้นคือแผนระยะยาวที่คุณไปทำคุณต้องทำนะถ้าคุณยังอายุน้อยอยู่เนี่ยคุณต้องฝึกแบบที่ผมบอกนะแต่ถ้าถามว่าถ้าคุณจะแข่งพรุ่งนี้แล้วเนี่ยแข่งมะรืนแล้วเนี่ยแล้วคุณไม่มั่นใจเนี่ย ผมจะให้อีกแนวคิดหนึ่งจริงๆเนี่ย การเลี้ยงบาสจากล่างขึ้นบนเนี่ย ถ้าคุณไม่มั่นใจอ่ะ ผมในวันนี้ที่แก่แล้วเนี่ยที่แบบไม่ค่อยได้เล่นแรงไม่ค่อยมีบาสไม่ค่อยได้เลี้ยงไม่ได้ซ้อมอะไร คือสมมุติถ้าเจอคนแบบเวลาไปเล่นบางที่จะเจอจะเจอคนมาพยายามป้องกันพอเราเลี้ยงปุ๊บเห็นเขาพยายามป้องกันใช่ป่ะ เราก็เรียกเพื่อนเรียกเพื่อนมาเลยเฮ้ยมางอนฝากบอลให้เพื่อนแล้วก็วิ่งไปเอาบอล แล้วก็ฝากบอลที่เพื่อนแล้วก็วิ่งไปเอาบอลให้เพื่อนทำสกรีนให้ผ่านไปง่ายๆเลี้ยงไม่คล่องก็ไม่ต้องเลี้ยงฝากบอลวิ่งเอาฝากบอลวิ่งเอาฝากบอลส่งไปให้เพื่อนวิ่งไปรับบอลต่อบอลทำแค่นี้พอ ไม่ถ้าคือถ้าถ้าเราอ่อนเลี้ยงก็อย่าไปเลี้ยงสู้ อันนี้ในวันที่ที่คิดแบบนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมเคยคุยกับพวกคนฟิลิปปินส์ที่มาเล่นอาชีพในบ้านเราอ่ะ คือผมคิดว่าการเลี้ยงบอลที่ดีอ่ะมันต้องแบบลอดขาไขว้หลัง between the leg behind the back อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ไม่ใช่เลย เขาบอกว่าเลี้ยงบาสเนี่ยก็คือมีหน้าที่แค่เลี้ยงให้ไม่เสียเลี้ยงจากล่างขึ้นบน สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือเอามือกาดไว้เนี่ยแล้วก็เลี้ยงเอาตัวบัง ถ่ายไปถ่ายถ่ายถ่ายพอถึงมุมจะเปลี่ยนทิศทางคุณก็หมุน spin move คุณก็ cross over แบบ cross over แบบ save บอลน่ะแล้วก็บังอีกกาดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนทิศทางไปจริงๆแม่งก็คือการเลี้ยงแบบสต็อกตันน่ะเลี้ยงแบบ protect บอลให้ได้มากที่สุดอ่ะผมมองว่าอันเนี้ยก็ต้องถามว่าคุณน่ะจะใช้เมื่อไหร่ถ้าใช้ระยะยาวไปฝึก skill แบบแรกถ้าใช้วันนี้พรุ่งนี้เนี่ยเลี้ยงไม่คล่องก็อย่าไปเลี้ยงฝากบอลวิ่งต่อบอลเอาหรือว่าเลี้ยงท่าธรรมดา basic ที่สุดแต่ตัวกันเนี่ยเรามีหน้าที่แค่ลำเลียงบอลจากล่างไปถึงบนแล้วค่อยไป run เกมข้างบนเรามีหน้าที่แค่นั้นนะครับแล้วก็ น่าจะประมาณนี้นะครับส่วนความมั่นใจหรือความไม่มั่นใจเนี่ยจำไว้ว่าถ้าคุณไม่มั่นใจถ้าทำสองข้อที่ผมบอกไปแล้วไม่มั่นใจเนี่ย ให้จำลองสถานการณ์วิธีซ้อมก็คือจำลองสถานการณ์ ชวนเพื่อนมา และคิดว่าตอนแข่งเนี่ยจะเจอคนป้องกันแบบไหนให้เพื่อนป้องกันแบบนั้นแล้วเราก็ฝึกเลี้ยงผ่านกับเพื่อนดูจำลองสถานการณ์ พอคุณทำแบบนี้ปุ๊บแล้วเวลาแข่งเนี่ย ก็ให้ปรับสมองว่าเฮ้ยตอนซ้อมเนี่ยเราเคยเจอแบบนี้มาแล้วก็ทำเหมือนตอนซ้อมนั่นแหละในเวลาสนามแข่ง ก็ก็คิดง่ายๆก็คือซ้อมแบบไหนก็เอาไปแข่งแบบนั้นหรือว่าตอนแข่งจะเจอแบบไหนที่ไม่ชอบก็เอาสถานการณ์นั้นมาซ้อมในสนามผมว่านี่น่าจะเป็นคำตอบที่ที่ครบที่สุดนะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยที่สนับสนุนการเป็นสมาชิกกันมาตลอดนะครับหลายๆคำถามตรงนี้เป็นท่านสมาชิกที่ดูแลใต้แป้นมาตลอดนะครับก็ขอบคุณนะครับใครที่ชอบคอนเทนต์พูดคุยตอบคำถามง่ายๆจะได้คุยกันง่ายๆแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันนะครับวันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ